ผมไม่ใช่คนมุสลิม ผมไม่ใช่คนอาหรับ ผมไม่ได้นับถือศาสนาอิสลาม แต่เพื่อนมนุษย์กำลังตายทุกวันที่กาซาไม่ได้ตายจากภัยธรรมชาติ แต่ตายจากการกระทำของมือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเอง ผมต้องการเห็นสันติภาพ
ผมว่าคุณพูดเหมือน ที่เขาประชุมในสหประชาชาตินะครับเพื่อจะเบรกยิวทุกอย่างไม่ให้รบต่อรอบแรกบุกเข้าไปคนตาย สหประชาชาติออกมาโจมตีเขาอย่างมากมายตัวแทนยิวก็ยกวิดีโอที่ฮามาสสับคนด้วยจอบทู่ๆให้ดู แล้วบอกว่าเราไม่ได้สู้กับคนปาเลสไตน์นะ เราสู้กับอสูรกายในคราบมนุษย์อย่างฮามาส คุณต้องแยกประเด็นให้ออกเราไม่ได้สู้กับคนปาเลสไตน์แต่ฮามาสเอาคนมาเป็นโล่ มันน่าสงสาร มันใช้ได้ดีกับคนที่ออมชอมโลกสวยแต่มันไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนคุณต้องปลุกต่อไปเพื่อพิชิตฮามาสให้ได้ ฉะนั้น สงคราม เพื่อโลกสวยบางทีก็ต้องแลกต้องหยุดพวกเขาไม่ใช่มาหยุดอิสราเอลไม่นานต่อมาเมื่ออิสราเอลเข้าไปใกล้ หรือพรมออกมาเรื่อยๆว่ามีอะไรอยู่ภายใต้นั้นบ้าง ความเน่าเฟะของ ยู เอ็น ออกมาเรื่อยๆก็มีการเรียกร้องให้หยุดยิงอีก เรียกร้องขอสันติภาพอีกคุณจะเอายังไงขอประณามคุณละคุณเข้าไปใกล้เกินไปละฆ่าคนเยอะเกินไปละ ตัวแทนอิสราเอลนะครับผมนี่ชอบแกจริงๆเลย
I have an idea. If you want a real ceasefire, here is the right address. This is the phone number of Hamas's office in Gaza. You can all call plus nine seven zero, five nine nine, three seven six five and ask for Yahya Sinwar. Tell Hamas to put down their arms, turn themselves in, and return our hostages. This will bring a complete ceasefire that will last forever.
แกชูป้ายขึ้นนะครับคุณโทรไปที่ออฟฟิศฮามาสเลยครับ ขอสายยาย่าซินวา แล้วบอกเขาให้ยอมแพ้มอบตัวแล้ววางอาวุธ คืนตัวประกันมาให้เรานั่นแหละครับ สันติภาพและการหยุดยิงจะเกิดขึ้นทันที หมายเลขโทรศัพท์ของออฟฟิศฮามาสก็คือ เก้า เจ็ด ศูนย์ ห้า เก้า เก้า สาม เจ็ด สาม เจ็ด หก ห้า ถ้าคุณอยากหยุดสงครามโทรเลยครับ ถ้าคุณธนาธรเคลียร์ได้ทุกอย่างก็จบ เป็นฮีโร่ของโลกแน่นอนโทรไปที่ออฟฟิศฮามาสเลยครับ นี่คือเบอร์ แต่ถ้าคุณไม่โทรไปคุณก็ไม่ต้องมาปากแจ๋วกับอิสราเอลตัวแทนอิสราเอลก็พยายามบอกอย่างนี้ เพราะเรากำลังจัดการปัญหาให้แต่ถ้าคุณโทรแล้วเขาเคลียร์เขาได้อิสราเอลจะถอนทัพเลยเขาให้สัญญาดีกว่าคุณมาแต่งตัวสร้างภาพลักษณ์โจมตียิวแบบนี้นะครับมันไม่คุ้มกับเครดิตที่คุณสร้างมา
และผมตระหนักดีว่าสันติภาพในตะวันออกกลางจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยหากสิทธิ์ของคนอาหรับในปาเลสไตน์ไม่ได้รับการยอมรับ
ไปเรียกร้องเอาสิทธิความยุติธรรม คืนให้คนไทยก่อนที่เราจะไปเรียกร้องให้ปาเลสไตน์ถ้าผมเป็นคุณนะผมจะเรียกร้องการปล่อยตัวประกันคนไทย ผมจะประณามการต่อสู้อันน่าอับอายของฮามาส ทำหน้าที่เรียกร้องคนไทยคืนมาคุณจะได้ใจคนไทยโคตรๆเลยครับได้ใจอเมริกาได้ใจอิสราเอลนั้นเป็น เรื่องผลพลอยได้แต่คุณเลือกอีกเวนึง คนไทยเดือดร้อนนะครับและไม่มีใครเป็นเสียงให้พวกเขา เสียงของคุณดังกว่าใคร ถ้าผมมีต้นทุนแบบคุณผมจะไปถึงกาซาเอาอาหารยารักษาโรคไปฝากชาวปาเลสไตน์แล้วบอกเขาว่าคนไทยไม่ได้โกรธคุณนะคนปาเลสไตน์ แต่เราไม่เห็นด้วยกับฮามาสเราอยากให้มีสันติภาพเรามาทวงคนของเราคืนและอย่ามายุ่งกับเราฮามาสจะต้องมาขอโทษเราแล้วเราจะกลับพร้อมกับคนไทยที่เป็นตัวประกันเอาคืนมาแล้วต้องคืนมาแบบเป็นๆด้วยนะครับ
พูดอย่างนี้ไม่ได้ต่อต้านยิว กลับกันผมรู้สึกเห็นอกเห็นใจชาวยิวที่ถูกกระทำอย่างโหดเหี้ยม ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง และความเห็นอกเห็นใจที่เพื่อนมนุษย์มีให้กับชาวยิวก็เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในการสร้างชาติอิสราเอล ความโหดเหี้ยมจากประวัติศาสตร์นั้นเราเรียนรู้เพื่อตระหนัก เราเรียนรู้เพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกในอนาคต อย่านำความโหดร้าย กระทำต่อเพื่อนมนุษย์ชาติอื่นอีกเลย อย่าให้ชาวปาเลสไตน์เป็นเหยื่อของเหยื่อ
การกล่าวแบบนี้นะครับ ผมขอคอมเมนต์แรงนิดนึงนะครับ จากสิ่งที่คุณธนาธรกล่าวนะครับสรุปได้ว่า หนึ่ง คนยิวเป็นโรคจิตประเภทส่งต่อความเจ็บปวด คุณกำลังตัดสินเขานะครับกดและดูถูกคนยิว สอง คุณธนาธรจึงกล่าวแสดงความเห็นใจ โดยปราศจากความเข้าใจไม่ใช่ความหวังดีจริงๆเป็นเพียงแต่การยกตัวเอง ยกตัวเองให้พ้นผิดที่ตัดสินยิวนะครับเพียงแค่คุณต้องการให้คนมองปาเลสไตน์เป็นเหยื่อ ยิวเป็นผู้กระทำแต่บทสรุปที่คุณทิ้งไว้ก็คือยิวกลายเป็นเหยื่อครับให้คนที่ไม่เคยรู้จักยิวมาก่อนมองเขาแบบเลวร้าย สาม คุณธนาธรกำลังส่งต่อความเกลียดชังยิวให้คนรุ่นต่อไป ซึ่งไม่ใช่วิสัยทัศน์ที่ถูกต้อง ไปดูข้อหนึ่งนะครับการส่งต่อแบบนี้คือโรคจิตประเภทหนึ่ง คุณคิดว่าคุณจะดูดีด้วยการพูดประโยค ตัดสินเขาเสร็จตัดสินไม่พอกดเขาอีกดูถูกเขาอีกแล้วก็ยกตัวเอง คุณไม่ได้พูดกับยิวคนหนึ่งนะฮะ หรือคุณไม่ได้พูดแค่ในที่ประชุม สิ่งที่คุณพูดก็คือคุณกำลังสรุปชาวยิวสิบสี่ล้านคิดว่าคนอื่นอ่านสิ่งที่คุณสื่อสารไม่ออกหรอครับแต่เขาก็อาจจะอภัยให้นะครับเพราะว่า ฟังการไล่ประวัติศาสตร์มาเนี่ยถือว่าคุณอยู่ในพวกไม่รู้นะครับ แต่เอาเป็นว่าไม่น่ารักนะครับเพราะกำลังเอาดีเข้าตัวเอาชั่วโยนให้คุณว่าเป็นแบบนั้นแบบนี้ยิวเขาคิดในใจนะครับ คุณไม่ต้องโยนมาหรอกคุณไปจัดการมโนทัศน์คุณให้เป็นผู้ใหญ่ก่อน ด้วยการไม่บูลลี่คนแบบนี้
My Jewish brothers and sisters said to me amid anti-Semitism anywhere, We don't need your support. We have enough Jewish power to deal with this problem ourselves. I would still take a stand against anti-Semitism because it's wrong, it's unjust, and it's evil.
คุณเคยเห็นยิวข่มขืนอะไรต่อโลกมั้งครับ เช่นไปหาเรื่องคนเยอรมันอะไรแบบนั้น ไม่มี เขาจะบีบจนธุรกิจเยอรมันพังมาช่วยกัน เขาก็ไม่เคยทำอย่าง อย่าวิเคราะห์ว่าคนยิวข่มเหงคนอื่น เพราะเขามีรากขมขื่นโดนรังแกข่มเหงนะครับ เพราะมันไม่ใช่ ถ้ายิวเขาฟังคุณ คือคุณพูดคุณคุณก็อยากให้คุณเขาฟังใช่ไหมครับ ไม่ใช่แค่พูดเอาใจที่ประชุมใช่ไหมครับ ยิวเนี่ยเขาฟังคุณเขาจะอ่านคุณแน่ว่าคุณคิดอะไร ถ้าคุณว่าคนไทยคนลาวแบบนี้อาจจะมีดราม่าแต่ไม่ใช่ยิวนะครับ เขามองแค่ว่ามิสเตอร์ธนาธรเป็นคนแบบนั้น อ๋อเขาเป็นคนแบบนี้นี่เอง แต่ตัวเขาเองไม่ได้เป็นคนอย่างที่คุณธนาธรตัดสิน ฉะนั้นสิ่งที่คุณพูดมันเป็นเรื่องของคุณเองที่คุณต้องรับผิดชอบกับมโนทัศน์ความรู้สึกกดยิวของคุณ คุณต้องไปรับผิดชอบเอง เขาประเมินคุณแต่เขาไม่ตัดสินคุณหรอก เพราะเขาไม่ใช่คุณ เมื่อเขาไม่ใช่คุณ เขาก็จะไม่ทำแบบคุณ ไม่ตัดสินคุณ ถึงคุณจะพูดแบบนั้นกระทำแบบนั้นกับเขาก็ตาม เขาก็แค่ยิ้มในความไม่เดียงสา ที่เอาความเจ็บปวดรวดร้าวของประชาชาติเขาไปถมถุยและตัดสินเขา และแท้จริงการกล่าวตัดสินแบบกดคนต่ำลงว่าเขาโรคจิตเนี่ย เอาความเจ็บปวดไปส่งต่ออะไรแบบนี้ มันทำให้คนพูดแย่มากๆนะครับ เอาจริงมีคนพูดความเจ็บปวดแบบไม่ต้องส่งต่อแบบคุณธนาธรเนี่ยหลายคนแล้วในเน็ตนะครับ จนกลายเป็นโจ๊กไปแล้วนะครับ แล้วมันไม่ใช่เรื่องใหม่กับยิว มันไม่ใช่วลีหล่อนะครับ อย่างที่ผมบอก มันเป็นวลีกาก
Let's go, Mom. We're gonna be late. Hi, Mister Tony. Mom, what's that?
Nothing. Just get in the car. Let's go.
Who did that?
Come on. Right now. In. Get in. Right now. Let's go.
Did you paint it or something?
Move it. Seatbelt on right now. Put your seatbelt on.
Hi, Mister Tony.
ผมฟังเพลงฮิบรูมานะแต่ไม่ไม่เคยฟังเพลงที่แสดงออกถึงความอ่อนแอทางจิตใจฝ่ายต่ำ negative นะครับ เมืองไทยเนี่ยเยอะสุดแล้วนะครับเพลงจิตตก ความหมายความรักของคนไทยคนยิวก็ยังต่างกันเลยนะครับความหมายในการใช้ชีวิตก็ต่างกันความสำเร็จในการใช้ชีวิตก็ต่างกัน ทั้งทั้งที่อิสราเอลนี่เป็นประเทศที่เล็กและมีสงครามตลอดนะครับเดินบนถนนนี่จะมีใครเอามีดมาแทงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่คนยิวคนอิสราเอลส่วนใหญ่นมัสการสรรเสริญพระเจ้า เพลงเขาคือเพลงอวยพรให้เกิดสันติภาพ เพลงจากพระคัมภีร์ ไปหาฟังดูได้นะครับ เพลงจิตตกนี่ผมยังไม่เคยเจอเขาสบายสบาย แต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณไปดูที่ปาเลสไตน์เป็นไงครับ มีอะไรบ้างที่เขาดีใจ ก็เวลาเขายิงใครตายหรือว่าเขายิงทหารอิสราเอลได้ถ้าไม่ลากไปกับพื้นไม่หักแขนหักขาตัดคอขับรถประจานไปตามเมืองครับร้องอัลเลาะห์อักบันอัลเลาะห์อักบันคือพระเจ้ายิ่งใหญ่ นั่นเขาเขาสรรเสริญพระเจ้าแบบนั้นเมื่อฆ่าคนได้นั่นคือปาเลสไตน์ แต่ไม่ใช่ยิวนะครับคนแห่ศพแล้วก็ร้องสรรเสริญพระเจ้าเขาเป็นคนยังไงแต่ไม่รู้แต่เขาใส่ชุดเนี่ยแหละใส่ชุดคล้ายๆคุณเนี่ยแหละการคุยเรื่องสันติภาพการสร้างชาติปาเลสไตน์นะครับอย่าลืมว่ามันเป็นปัญหาเรื่องศาสนาและการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวที่มีระบุในคัมภีร์ ของศาสนาอิสลามถ้าคุณไม่เคยอ่านคุณก็ดูแค่คำขวัญของเขาคำขวัญของแต่ละกลุ่มเขาบอก passion เขาอยู่แล้วเขาจะทำอะไรเขาชัดเจนไม่คลุมเครือเขาจะฆ่ายิว เป็น policy นี่คือนโยบายหลัก และยิวมีนโยบายในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนปาเลสไตน์ไหมไม่มี
If Israel didn't care about civilian casualties, the war would have ended on October eighth.
Yeah.
And that's something that's lost on everyone. And that's why I'm very proud in this moment to support Israel and to be Jewish, because I know that we haven't lost our humanity. And I know that to us, civilian life is precious. And I can't say that for the other side at all.
The I D F makes efforts to ensure that evacuated civilians have access to shelters or humanitarian zones, and continues to work with international organizations to facilitate the entry of aid into Gaza, setting up field hospitals and exit from Gaza for medical patients. The I D F is investing these efforts in fulfillment of its commitment to international law and its ethics. Israel is at war with Hamas, not the people of Gaza. While these efforts have saved and will save lives, they are not foolproof, and we will continue to work to do more. We see every civilian death as a tragedy, and we will continue to try and help Gazans escape the clutches of Hamas, while we seek to release our hostages and make sure Hamas can never attack us again.
อิสราเอลมีเก้าร้อยหกสิบห้าคน ที่ได้รับรางวัลโนเบล รางวัลโนเบลเป็นรางวัลอะไรครับรางวัลของคนกระหายสงครามเหรอครับทำไมยิวได้เยอะจัง คนที่สร้างคุณประโยชน์ให้โลกใบนี้จะได้รับรางวัลโนเบล แล้วคุณจะคิดยังไงถ้าคนยิวถามกลับมาว่า แล้วเผ่าพันธุ์คุณน่ะประเทศคุณน่ะทำอะไรให้โลกได้บ้าง นอกจากวิจารณ์ วิจารณ์ว่าเขาเป็นพวกโหดร้ายป่าเถื่อนกระหายสงครามว่าเขาโรคจิตเนี่ย เขายังไม่เคยว่าคนไทยเลยนะ เรายังไม่เคยว่าคุณเลยที่คุณละเลยตัวประกัน ที่คุณไม่ร้องไม่ร่วมเรียกร้องสิทธิของคนที่เป็นตัวประกัน เขาไม่แคร์คุณหรอกนะครับคุณไม่ปกป้องหรือรณรงค์เรื่องตัวประกันคนในประเทศคุณเขาก็จะปกป้องคนไทยเองเชิญคุณพูดไป เขาก็ลุยต่อไปเพื่อช่วยคนไทย แม้นคนไทยพวกนั้นมีความสำคัญแค่คนที่มาเก็บผลผลิตให้เขา ไม่ใช่ญาติเขานะครับ และเชื่อว่าถึงอิสราเอลได้ตัวประกันคนอิสราเอลกลับมาหมดแล้วแต่ยังขาดคนไทยอยู่ เขาก็จะลุยจนจบนะครับเขาจะไม่ทิ้งคนไทย ทหารแบบนี้ประเทศแบบนี้เหรอครับที่คุณเรียกว่า พวกกระหายสงคราม หาหนังสือเลี้ยงลูกแบบยิวอ่านครับ เพราะผมก็ไม่เคยเห็นใครสอนให้รักคนเห็นคุณค่าชีวิตแบบที่ยิวสอนนะครับ ก็แปลกใจ ที่คุณธนาธรมองคนยิวว่ากระหายสงคราม ทั้งที่ประเทศนี้เป็นสตาร์ทอัพของโลกนะครับ การแพทย์ระดับโลกมหาลัยระดับโลกคุณภาพคนก็ระดับโลก การแก้ปัญหาเศรษฐกิจการแก้ปัญหาในในระบบประชาธิปไตยระดับโลกทั้งนั้น ผมเป็นปาเลสไตน์ผมจะดีใจนะครับที่เขาทำให้ทะเลทรายกลายเป็นเมืองที่เจริญ มีแต่คนกระหายสงครามเท่านั้นที่ไม่อยากเห็นความเจริญของคนอื่นไม่พร้อมปรับตัวไปกับความศิวิไลซ์พวกนี้กระหายสงคราม
And here behind me you can see another truck that's entering into the Gaza Strip from Israel, sending tons of humanitarian aid to the people in Gaza. We Israelis care for Palestinians more than their own leaders do.
This humanitarian passageway is to allow us, I D F, to attack Gaza and the Hamas only. Only the Hamas, not the Gazan citizens. We allow the women and the children this humanitarian passageway so we can continue with our job to attack the Hamas and to defeat him.
ดูบรรยากาศการเข้าไปช่วยปาเลสไตน์ของเขาการเอาอาหารไปช่วย ดูเมื่อเขากลับบ้าน ผู้คนมาต้อนรับเขา บรรยากาศมันดีมากนะครับ บรรยากาศทหารของ อิสราเอล ผมไม่แปลกใจเลยที่ พวกเขารักกันมากนะครับเห็นแล้วก็อยากเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ฝาก แล้วก็ไปดูว่าพวกเขาดูแลกันยังไงนะเผื่อคุณจะเห็นภาพจริงๆของทหารอิสราเอล ว่าทำไมใครๆก็อยากเป็นทหารอิสราเอลทั้งๆที่เป็นทหารที่เสี่ยงภัยมากที่สุดเลยนะครับอิสราเอล ตายได้ทุกเมื่อสงครามทุกเมื่อหลายคนนะฮะ ในในในการออกมารบครั้งนี้การหน้าที่การงานดีมากบางคนเป็นแพทย์วิศวกร เจ้าของบริษัทเขาก็มาพูด testimony ของเขาให้ฟังว่าเขาพร้อมที่จะมาทันที ถอดทุกตำแหน่งออกมารวมพลเป็นกองหนุนนะครับพร้อมรบเมื่อถูกเรียก พวกเขาออกรบเพื่อปกป้องดินแดนที่พระเจ้าสัญญาให้ชนชาติเขารบเพื่อดินแดนของบรรพบุรุษเขา ฉะนั้น passion ต่างกับคนปาเลสไตน์นะครับ ปาเลสไตน์รบเพื่อฮามาส รบเพื่อยอมตายเพื่อไปสวรรค์ตามศาสนา รบตามที่เขาบอกว่าคุณเกิดมาเพื่อฆ่ายิว รบเพราะคุณถูกฝึกมาตั้งแต่เด็ก ไม่ได้รบเพื่อบรรพบุรุษอะไรนะครับ เพราะบรรพบุรุษเขาไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับ คุณจะดึงสติฮามาสหรือดึงสติยิว คุณธนาธรดึงสติยิวนะครับ แต่ไม่มีใครเลยที่ดึงสติฮามาส ถ้าคุณปาฐกถาตอนหน้านะครับ ฝากดึงสติฮามาสให้หน่อยนะครับ เพราะคุณเป็นกลางใช่ไหมครับ ผมไม่เป็นกลาง ฝากบอกเขาด้วยนะครับว่าฮามาสคุณต้องรักตัวเองบ้าง คุณต้องรักชีวิตบ้าง เห็นแก่ประชาชนบ้าง รักลูกบ้าง เป็นลูกผู้ชายบ้าง แพ้ก็ต้องยอมแพ้ อย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อน ชีวิตมันสวยงาม ถ้าคุณใช้มันด้วยความรักนะครับ
אני אוהב למצוא את הרגע שלי לברוח, לנסוע יום יומיים, לאוורר תאים במוח. אני אוהב את הדרכים ואת הזמן שלי בחוץ, לילה בצפון, צימר בקיבוץ. אני אוהב להסתכל על החיים שלי מהצד, להבין שאני יודע גם לבד. אני אוהב למצוא את הרגע שלי לברוח, לנסוע יום יומיים, לאוורר תאים במוח. אני אוהב את הדרכים ואת הזמן שלי בחוץ, לילה בצפון, צימר.